สวัสดีครับอยู่ต้อนรับทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Godzilla 2014 นั่นเอง เย้ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย เราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ย ไปช่วยอพยพผู้คนที่อยู่ในเมืองที่ถูกทำลายโดยฝีมือของ Godzilla เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไง และเราเนี่ยจะสามารถช่วยชาวเมืองออกมาได้หรือเปล่า ไปติดตามชมกันเลย เอาล่ะพวกนาย หน้าที่ของพวกนายคือการอพยพคนออกจากเมืองนี้เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับหัวหน้า เอาล่ะไป ปึ๊บ เอาล่ะโอเคกระโดดร่มเอาล่ะภารกิจแรกมาครับภารกิจแรกเนี่ยคือการอยู่ห่างๆเพื่อนเอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยห้ามให้ตัวของเราเนี่ยไปชนกับเพื่อนเด็ดขาดเอาล่ะงั้นเราจะอยู่ตรงมุมตรงนี้ตลอดเวลา เอาล่ะ เหลืออีก 1,000 กว่าเมตรแค่นั้นครับ เราเนี่ยใกล้จะถึงพื้นแล้ว เอาล่ะเพื่อนอย่ามาใกล้ฉันสิเดี๋ยวฉันก็ตายหรอก โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอเคโอเคโอเคใกล้ถึงพื้นแล้วใกล้ถึงพื้นแล้วโอ้โหก็อดซิลล่า เอาล่ะมาถึงพื้นแล้วมาถึงพื้นแล้ว โอ้โห นั่นใครนะนั่นใคร นี่พวกแกคิดจะมาต่อกรกับฉันเหรอโอเคภารกิจต่อไปไหมครับ ภารกิจนี้เนี่ยคือการข้ามไปเราเนี่ยไปชนกับพวกสิ่งก่อสร้างเด็ดขาดโอเคโอเคอู้อู้อู้ตึกตึกตึกโอ้ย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 เราโอ้ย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 หวาดเสียวมากหวาดเสียวมาก เอาละมาถึงพื้นแล้ว เอาละกว่ามันจะมาถึงได้เนี่ยลำบากน่าดูเลย ถอดออกก่อนเลยนะเนี่ยหนักตัวมาก เอาละภารกิจต่อไปไหมครับ ดูเหมือนว่าภารกิจต่อไปเนี่ยคือการแบบว่า เดินไป คือการไปช่วยคนแล้วนะโอ้โหตรงนั้นตึกถล่มด้วย โอ้โหแล้วเราจะเดินไปยังไงอะ แสดงว่าเราเดี๋ยวจะต้องเดินไปฝั่งทางโน้นแล้วสิเพราะฝั่งทางนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเดินไปได้เอาล่ะ โอเค หน้าที่ของเราคือการไปช่วยคนที่อยู่ในเมืองนะครับตอนนี้เนี่ย โอเคโอ้โหตรงนี้ต้องมาให้ดีโอ้โหอุ้ยอุ้ย รถถล่มลงมา เอาล่ะแสดงว่าเราขึ้นต้องขึ้นไปตรงนี้แล้วล่ะ โอเค อุ้ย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  โอ้นี่ฉันเกือบตายเพราะแกแล้วนะรถไอ้บ้า เอาละขึ้นไปขึ้นไปเอาละมาแล้วมาแล้ว โอ้เราจะต้องยิงอันนี้ครับ โอเค ยิงมันมาเป็นทางให้เราขึ้นไปนั่นเอง เอาละเอาละขึ้นมาขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยลื่นด้วยนะเนี่ย เอาขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ขึ้นมาได้แล้ว เอาละมาตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ไปตรงนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้โหลื่นลงมาถลายลงมาอย่างนี้เลย เอาละ โอ้โห อย่าบอกนะว่าเราต้องไปตรงนั้นน่ะ โอ้โห ถ้าฉันตายแล้วเป็นผีแล้วก็ฉันจะมาหลอกหัวหน้าแน่ คอยดูเหอะ โอ้ยสูงน่าดูเลยเนี่ย เอาละ เอาละอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไง เอาละ ก็ไปโอเค มาได้แล้วโอ้โหติดติดติด เดี๋ยวเราจะต้องยิงอันนั้นครับ ได้แล้วได้แล้ว แล้วเนี่ยจะต้องเอาระเบิดครับแล้วมาระเบิดตรงนี้นั่นเอง โอเค เริ่ม ใครอยู่ทางหลังตรงใครอยู่ทางหลังตรงนั้นเนี่ยระวังนะอยู่ห่างๆเอาไว้ไม่งั้นเนี่ยตายได้เลยล่ะ โอเค ปึ๊บโอเค แล้วเราก็เดินไปทางนี้ครับ โอ้โหทางนี้ดูเหมือนว่า จะเป็นโอ้โห ไฟฟ้าลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจรโอ้โหต้องระวังให้ดีไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตกลงไปตายก็ได้อ้าวตรงนั้นเราไปไม่ได้แล้วอะ แสดงว่าเราจะต้องเดินไปตรงนี้ครับ ปึ๊บแล้วเราก็ขึ้นไปทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ขึ้นไปทางนี้ อุ้ย เฮ้ย ฉันว่าฉันได้ยินเสียงของมันอยู่ใกล้ๆนะ เอาล่ะโอ้โหเสียงมันใกล้มากอย่าบอกนะว่ามันอยู่แถวนี้เนี่ย โอ้โห แสดงว่าอยู่แถวนี้อุ้ยโหนั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น โอ้โหใหญ่มากหางยาวมากด้วย ใครมันมาพูดอยู่ใกล้ๆหูของฉัน ฉันได้ยินเสียงของมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ รีบเลยรีบเลยรีบเลยก่อนที่เจ้ากอดซิลล่าตัวนั้นเนี่ยจะรู้ตัว เฮ้ย ฉันว่ามันอยู่ใกล้เกินไปแล้วนะ เฮ้ย เสียงมันอยู่ใกล้มากอย่าบอกนะว่ามันอยู่แถวนั้นโอ้โหมันอยู่นั่น แก นี่แกคิดจะมาช่วยคนงั้นเหรอ ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมให้แกออกจากที่นี่ได้โอ้ฉันจะ ต้องรีบไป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 โอ้โหตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่รีบไปรีบไปรีบไปวิ่ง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็ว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 โอ้โหสั่นสั่นสั่นโอ้โหของสั่นของสั่นมากของสั่นมากโอ้โหตรงนี้ถ้าเราตรงนี้ถ้าเรา รีบโอ้โหโอ้โห ก่อนที่เจ้าก็อดซิลล่าตัวนั้นจะเหยียบเราแบนนะ รีบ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 โอเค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  โอเคโอเค มาได้แล้วมาได้แล้ว โอเค โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย เราดูมันได้ไหม ดูเหมือนว่าเรามันเนี่ยจะไม่ตามเรามาแล้วนะ โอ้ เจ้าก็อดซิลล่าตัวนั้นเนี่ยตัวใหญ่มาก แถมตัวอ้วนตะมุตะมิน่ารักมากๆอีกด้วย โอเค ยิงให้มัน หล่นลงมาครับ ยิงให้มันหล่นลงมาครับโอ้โห ยิงให้มันลงมาโอ้โหแล้วก็มันเป็นทางให้เราขึ้นอย่างนี้เลยครับ ภารกิจของเราเนี่ยภารกิจแรกดูเหมือนว่าจะสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เอาล่ะ ภารกิจแรก โอเค นี่ ช่วยพวกเราด้วยพวกเราติดอยู่ในนี้ ได้โปรดช่วยเราด้วยพวกเราติดอยู่ในนี้ค่ะ โอเคคนที่อยู่ทางในนั้นนะถอยหลังไปนะ ช่วยพวกเราออกไปทีนะโอเค ระวังนะเอาล่ะปึ๊บโอเค ตายแล้วรีบๆออกมาเร็วเอาล่ะรีบๆออกมาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันขอยิง flare gun เรียกฮอก่อนนะ โอเค รออีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวฮอก็รับพวกนายแล้วล่ะ ละฮอมาแล้วนะ เอาล่ะ รีบขึ้นมารีบขึ้นมารีบขึ้นมา ก่อนที่เจ้าก็อดซิลล่าตัวนั้นเนี่ยจะมานะ โอ้ยเจ็บขาจังเลย เอาล่ะอย่าลืมไปช่วยอีกภารกิจหนึ่งนะเพื่อน โอเคฉันจะรีบไป เอาล่ะดูเหมือนว่าภารกิจต่อไปของเราเนี่ยจะมาแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะต้องไปช่วยคนที่อยู่ฝั่งทางโน้นนั่นเอง โอ้ตรงนี้ตรงนี้ ต้อง ระวังตรงนี้เอาไว้โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังตกลงตกอุ้ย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 ระวังเอาไว้ให้ดีระวังให้ดีโอเคปึ๊บโอเค แล้วกระโดดไปตรงนั้น ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน้ำกระเด็นขึ้นมาเลยดูเหมือนว่าเราจะต้องยิงตรงนั้นนะ ยิงตรงนั้นยิงตรงนั้น โอเค ยิงแล้วนี้เราก็สามารถลงน้ำได้แล้วสิ ปึ๊บกระโดดขึ้นไปโอ้เป็นเนินเลยอ่ะ โอ้ เอาละ โอเคปึ๊บ ปึ๊บ โอเคโอเคปึ๊บโอเคแผ่นไม้ตรงนี้ โอ้ดูตรงนี้สิ โอ้ ดูไฟสิ ไฟเนี่ยลุกโชนขึ้นมาเลยถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยเราเนี่ยคงไม่สามารถขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้นะน่าจะโดนเผาตั้งแต่เข้ามาอยู่ใกล้แล้วล่ะค่อยๆกระดึบ โอ้โหดูเหมือนว่าภารกิจของต่อไปของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นนะ เห็นอะไรแวบๆดูเหมือนว่าหม้อไฟตรงนั้นเนี่ย จะพังด้วยนะไฟตรงนั้นเนี่ยน่าจะช็อตอย่างแน่นอน เอาล่ะมีเป็นทางขึ้นให้ตรงนี้ โอเค เอาละโอเคโอเค โหตรงนี้โหไฟฟ้าแบบแรงมาก เพื่อนๆตรงนั้นน่ะพวกนายตรงนั้นน่ะ ลองเอาไว้ให้ดีนะ โอเค เอาล่ะมาแล้วเอาล่ะฉันขอยิง flare gun ก่อนนะปึ๊บ โอเคยิง flare gun ไปแล้ว เอาล่ะฮอมารับแล้ว โอ้ในที่สุดเราก็จะได้กลับบ้านสักที ล่ะรีบขึ้นมารีบขึ้นมาก่อนที่เจ้าก็อดซิลล่าตัวนั้นเนี่ยจะมานะ เอาล่ะอ้าวแล้วไม่รับฉันไปเหรอ นายลงไปรอข้างล่าง พวกเราเนี่ยจะลงไปรอข้างล่างโอ้โหเจ้าก็อดซิลล่ามันมาแล้วแล้วนายปล่อยฉันทิ้งไว้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ โอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้โหดูเหมือนว่าตึกตรงนี้เนี่ยจะถล่มด้วยนะโอ้ย ฉันต้องรีบหน่อยฉันต้องรีบไปต้องรีบไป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 โอเครีบรีบรีบเลยรีบเลยรีบเลยโอ้โห โอ้ย ตึกถล่มแล้วโอ้โหโอ้โหเจ้าก็อดซิลล่าอุ้ย รีบไปรีบไปรีบไปรีบวิ่งรีบวิ่ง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 โอ้ยรีบเร็ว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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยระวังรถระวังรถโอ้โห ไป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 เอาละไปรีบไปรีบไปรีบไป โอ้โหตรงนี้ไฟกระเด็นไฟกระเด็นโอ้โหระวังระวังละโอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วฉันจะตายแล้ว เร็ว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 เจ้าก็อดซิลล่าตัวนั้นเนี่ยมันมาแล้วมันวิ่งช้าเร็ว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  โอ้ย โอ้ย เอาล่ะ โอเค เร็วโอ้โห โอ้ย bye bye นะขอให้สนุกกับหนังก็อดซิลล่าล่ะ หน้าตามันน่ารักซะจริงๆเลย และแล้วภารกิจของเราก็สำเร็จแล้ววู้ฮู้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันครับจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เก่ามากแล้วตั้งแต่ปี 2014 นู่นแน่ถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย